สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตาเจ๊ดำแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line แอดก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @toonunited นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เขาจะเตะกันที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไม่ใช่สิที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสนามเครตอฟสกี้นั่นเองนะในรัสเซียวันที่ 28 พฤษภาคมนี้แต่ล่าสุดมันกำลังจะมีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นทำให้ยูฟ่าเองเนี่ยก็กำลังถกกันอยู่เฮ้ยย้ายสนามดีกว่าว่ะเดี๋ยวมันวุ่นวายขายปลาช่อนอะไรเงี้ยนะเพราะล่าสุดเนี่ยวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียเริ่มจะเดินหน้าเคลื่อนทัพไปลุยใส่ยูเครนแล้วทำให้เกมฟุตบอลเนี่ยจะต้องถูกแยกออกจากการเมืองนะแต่ยูฟ่าเองเขากำลังเจรจากันอยู่แล้วก็ดูความเหมาะสมเพราะ ต้องดูด้วยว่า2ทีมที่เข้าชิงเนี่ยคือทีมจากประเทศอะไรแล้วควรจะย้ายสนามไปแข่งที่ประเทศไหนในยุโรปเพื่อให้มันเหมาะสมคล้องจองแล้วก็สะดวกต่อการเดินทางแล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาการกระทบกระทั่งกันด้วยเพราะที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัสเซียเนี่ยดูทรงแล้วถ้ามีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยนะหมดสิทธิ์เลยเขาไม่ยอมให้จัดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นรอดูกันแล้วกันสื่อดังอย่าง The Times นะอย่าง BBC รายงานตรงกันเลยว่าน่าจะมีการย้ายสนามใน UCL Final 2022 ค่อนข้างแน่นะอ่ะรอดูแล้วกันว่าจะย้ายไปสนามไหนเดี๋ยวเขาจะประกาศกันภายในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้นะก็ต้องรอดูเอาง่ายๆว่ารอให้ได้คู่ชิงชนะเลิศด้วยแล้วก็รอความพร้อมทุกอย่างด้วยเดี๋ยวไว้จะดำอัพข่าวให้ก็แล้วกันแต่ล่าสุดน่าจะย้ายสนามค่อนข้างแน่แล้วจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้เรื่องราวของนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ที่ไม่น่าจะได้เตะที่เครตอฟสกี้สนามในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียแล้วนะจ๊ะเอาก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยเรา featuring กันทุกวันในทุกช่องทางเนาะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ